และสเก็ตข่าวต่อมาไปชมแผนการซ้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีที่เนี่ยเขาซ้อมกันจริงจังทุกขั้นตอนค่ะ คุณไม่ประเมินสถานการณ์คุณไม่ประเมินผู้ประสบภัยคุณไม่ประเมินทรัพยากรเสียงครูฝึกจริงจังเข้มแข็งมากค่ะผู้เข้ารับการฝึกซ้อมนี่นั่งฟังกันอย่างตั้งใจเจ้าหน้าที่อบรมมาจากกองเวชศาสตร์ใต้น้าและการบินกองทัพเรือมาอบรมให้กับหน่วยกู้ภัยของจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อมีผู้ประสบภัยทางน้ําจะช่วยเหลืออย่างไรสาธิตให้ดูนะคะมีหุ่นแสดงเป็นผู้ประสบภัยให้ผู้ช่วยเหลือเนี่ยลำเลียงร่างขึ้นจากน้ํา ถ้าเป็นเหตุการณ์จริงๆเนี่ยก็จะมีญาติผู้ประสบภัยร้องห่มร้องไห้ครูฝึกก็บอกว่าเราเนี่ยต้องคอยปลอบใจและการให้อยู่ห่างๆเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้นี่ญาติท่านเนี้ยวัวเล่นสมบทบาทแล้วมาดูญาติท่านนี้ดีกว่าเล่นใหญ่กว่าเยอะเลยค่ะ ก็บอกแล้วไงล่ะคะว่าเขาซ้อมกันจริงจังเล่นใหญ่ทุกขั้นตอนค่ะ